กูว่าเหอะรักตัวรักตัวกูมีแค่เนี้ย
จีที
เออ
เซนครับ Official
คลิปเลยขอต้องคนกดคลิปครับ
ไอ้ มาด้วยอ่ะ
ไม่ไม่เอาวัวไปที่อื่นวัวจ๋า
ฆ่าวัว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 อีกอีกฆ่าวัวอีก
เออมีคนใส่ไปกินนะ
ฆ่าทำไมเดี๋ยวมันเหลือน้อย
เออข้าววัวข้าววัวข้าววัว
แต่บอสดูลงไม่ได้
เอ้ยเขา เขาให้เขาให้วัวมาเนี่ยเขาให้วัวมาแล้วเห็นไหม
ไปแล้ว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 
โอเคไปหนีหนี
เออข้าววัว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 
ไม่บอกเลยลงใต้ดินก่อน
ไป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 อยู่กันเองดีกว่าไหมอ่ะเพราะว่าเขาให้มาแล้วนี่
เอ้ยกูเจอไมกี้ตัวปลอมว่ะ
เออเนาะ
ไปไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่กันเองดีกว่าไหมอ่ะเอามึงอยู่ไหนกันอ่ะนี่ไง บี ซีเคเนี่ย
เออผมหาพี่ไม้ไม่เจออะ
เฮ้ยเอาเอาเลยเอาเลยบอสเอาเลย
อุ้ยทำไม เร็วจังวะ
เอ้ยคนๆนั่นเราอะ
เดี๋ยวนะ
พี่ผมยังตักไม่ได้เลย
ทำไมบางคนสั่งไม่ได้อ่ะ
อ๋อจำกัดไม่จำกัดนี่หว่า
เออตักตักตักไม่ได้อ่ะ
อ๋ออ๋อเข้าใจแล้ว
กูดาว
มันมันทีละตัวเว้ยมึงคือต้องเอาตัวใหม่ลงแทน
เอาเหรอ
อ๋อต้องตัวใหม่ลงโอเคโอเค
ใช่ใช่
ทำฟาร์มไหมทำฟาร์มไหม
โอเค
ถ้าตัวที่โดนตักไปแล้วก็คือมันจะนี่ไง
เฮ้ยบอสบอสเจอแล้วเจอแล้ว
ได้รสแอปเปิ้ล
โอ้มันมันนานเลยอ่ะทุกคนอยู่ไหนกันอ่ะบอส
อ๋อ แค่รีนมวัวใช่ไหม
ได้
ใช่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 ลุงหัวที่ไหนกันบอส
ไม่ ลงใต้ดินลงใต้ดินซะเจ้าจงสัจจะในตัวข้า
เออลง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 ดินดีกว่านะผมว่า
มึงอยู่ไหนล่ะถามงี้ก่อน
ผมวิ่งไปตะลอนทั่วเลยอ่ะ ผม
ไม่เห็นมึงอ่ะประเด็นอ่ะเนี่ยกูหลงคนเดียวน่ะ
ตัดต้นไม้อยู่
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ข้าวัวไม่
ไอเด็กเวน
เฮ้ยเจอเอิร์ธ เจอเอิร์ธเกมมือ แย่งของไม่ได้ เอาก่อนละกันได้ในโฟมมาว่ะ
โอ้โหของแต่ละชิ้น
เฮ้ยตามหา บีซีเคไปไหนอ่ะอ๋อเขาเคลียร์
พวกมันไม่เห็น
โอ้
ด้วยเห
ค่
ว่ารีมอด
รอ อ๋อเคลียร์แล้วให้
ะ
รี
เพิ่ม
ขอนมหน่อยนะ
ตัว speed คืออะไรวะเฮ้ยมีคนได้หกของเต็มเลยอ่ะ
ไข่วัวผมหมดแล้วครับผมขอหนังใหม่
คือกูกลัวอยู่ข้างบนแล้วเราโดนโดนเสียบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่ไม้ตัวปลอม
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยได้เอ็นวิวอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้ของเลยบอส
เฮ้ย วิ่งวิ่งรอดิรอที่แล้ว
พี่ว่าพี่โดนอะไร
มันมีคนไปโอ้โห อี ที เอ็น ที แบบ infinity อ่ะ
ใช่เหรอ
เออดิตรงกลางอ่ะ
เอาคิดว่าเจอกูดีมากเหรอ
เฮ้ยมันตามมามันตามมันเอากูคลิปกูไม่ถึงสิบนาทีเลยใจเย็น
เฮ้ยกูเจอซีดีโอ
มันคืออะไรวะทำไมเขาปล่อยทีทีอย่างนั้นได้อ่ะ
อีก เชดอีก
มันเป็นของไง
อีก
อะไรอะไรใครเข้ามาเอาดิ
เช็คกูด้วย
มันไอพวกไหนมันทำร้ายพี่
เฮ้ย พี่ผมมีไข่ iron golem พี่ <laughs> เอามาทำไมเนี่ย
โอ้โหอยู่ไม่ได้วะไอ้เอ้ยไอ้พวกนั้นได้ของหมดแล้ว
อ้าวแล้วมันกินกินนมวัวไม่ได้ไอ้บอสคืออะไรอ๋อแม่งค้าง
กินได้เด็ก อุ้ยขุดไวเก้าอุ้ยโคตรดี
ให้ของโคตรดีแต่
ใครมันให้ของไม่เห็นสักคน
เฮ้ย Inventory Player เฮ้ย ผมขโมยของ player มาได้
ใช่หรอ
อันที่เป็น map อะอันที่เป็น map อะอันที่เป็น map อะ
เออใช่ปะกูกู
ยี่ของ
มันขโมยมัน
กดแล้วมัน
โกง
ขโมย
มันมันหาของจากไหนอะ
วางวัว
กูหาหมดแล้วเพื่อน
เอานมเต่าได้ไหมอะ
เฮ้ยเฮียมีคนปาทีวีไอ้สุดนี้
เอาใหม่ดิ ได้ใหม่แล้วละมารีละ มารีทุกหนึ่งนาทีเอิร์ธวัว
อ๋อทุกตัวนะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ค้าง ตอนเนี้ยเซิร์ฟค้างร้อยคนเป๊ะ
ไอไอโดเรมอน โอ้ตีไม่ได้ด้วยไอโดเรมอน
เฮ้ยซีโอมาแย่งของกูไอ้เหี้ย
อืม
อุ้ยได้น็อต
เอาสวัสดีพี่เอิร์ธทำอะไรอ่ะ
อ่า
เอาไม่ใช่พี่เอิร์ธนี่หว่า
ใครนี่ไม่อยู่นู่นไม่เห็นเลยอยู่ไหน
สวัสดีฮะ
ใครวะ
นี่ครับ
เหี้ยกูย่อก่อนดีกว่านึง
อ๋อ เบลก่อนถ้าเบลก่อน
เยอะพี่ไม้
สวัสดีครับผม
โอ้ยตรงน้ำข้าวนัวแล้วกัน
ชิบหายแล้วว่ะไอ้บอส
เขาฆ่าวัวกันอ่ะ
ไอ้บอสชิบหายโคตรเลยบอส
ไม่เป็นไรพี่
ไม่มีของไอ้เหี้ย
ผมขอชาร์ปเอ็กพี่ได้ไหมอ่ะขอได้ไหมขอได้ไหม
มีสองอัน
ขอขอขอหนึ่งขอหนึ่งพี่อยู่ไหน
อยู่อยู่อยู่ในใจเธอเสมอ
ว้ายเอ้ยเขินเลยแก่นี่ติดทุเล่เลยทำตัวสะทุนหมาย
ตัวหมดเลยตัวหมดเลย
จะบอกว่าเห็นเขาได้ขวด เอฟ พี กันเต็มไปหมดเลยแต่เราก็ไม่ได้
ใช่ผมได้ขวด อี เอ็ก พี สามสิบสองขวดผมจะเอามาทำ
กูได้สี่สิบสี่สิบหกขวดเลย
มันตีได้เลยใช่ไหมตอนเนี้ย
ยัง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 
ยังก็
เอออย่าเลย
พี่พีอยู่ไหนพี่พีอยู่ไหน
เนี่ยอยู่เนี่ย
เดี๋ยวผมมานะทุกคน
อยู่ไหนอ่ะ อันนั้นบีทีเคป่ะเฮ้ยเจอแล้ว
อยู่ไหนไหน
นี่รักมั้ง
เดี๋ยวผมมา
ขอนะขอขอขอเร็ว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 
รอรอจำเร็จจำเร็จจำเร็จอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ นี่ไงจำเร็จเอ็กแล้วก็เฟรมเฟรมเฟรมของหนูป่ะวะไม่ใช่แหละ
เร็ว
โอ้
เฟรมเฟรมของธนู
เฮ้ยทำไมของดีอย่างวะนี่
เฮ้ยมันเอาของมาจากไหนกันนี่
กระสุนได้ของคนเดียว
เรียบร้อยชาร์ปเอ็กมา
เฮ้ยหมวก
ไม่มีขวดเลเวลเลยอะของเต็มอะ
ไอ้บอสกูเกาะทองแล้วกันนะทางนั้นอ่ะ
ใครมี
เล่เหลือเกิน
โคตรสะทุนเลยเฮีย
เพชรสักหนึ่งไหม ไม่
อ่า
บอสกูได้ต้องแบ็กเอ็กว่ะ
อยากให้มันมีเกาะเอมเมอรัลด์น่ะ
นี่ผมได้ดาบนี้แหละ
ต้องแบ็กเอ็กว่ะ
please วัวสักตัว please
นี่อยู่นี่อยู่นี่ไอ้เอามันไม่ได้แล้ว
มาในเมื่อกูไม่ได้ของแล้วกูตีวัวทิ้งให้หมดแบบเลยหรอมา
อ้าวทำไมเนื้อในเนื้อในตัวกูมีตั้งยี่สิบกว่าแล้วนะ
<laughs>
กูไม่เอาละของเนี่ย
ผมไม่มีไข่วัวแล้วอะเหมือนไม่ได้เลยอะ
มึงเจอกูวัวพวกเนี้ย
เจออ้าว
มันมีวิธี
กูเตรียมหนีอ่ะตอนเนี้ย
กูเล่นละ กูไม่เอาแม่งละของ
ตีได้แล้วเหรอ
ตีวัวนี่แหละ
เอาดิ ไอ้บอสเรา damage ไหมอ่ะ enchant damage อ่ะ
เอามาทำไมอ่ะ
enchant damage มันไอเนี้ยมันไอของกูมันเพิ่ม strength สามอ่ะ
สเต็งสามขอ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 
มันแต่มันเก้าวิ
เออ
ขออีกแล้วเหรอ
ไปหมด
เก้าวิเหรอ
ไม่เอาแล้วของ
มีลาพิษปะ
หมดแล้วว่ะลาปิด
ตอนนี้ผมเลือดสิบสี่ดวงอะลาพิษไม่มี
ไอ้เหี้ย Infinity X
พี่
เอามาทำไม Infinity X
เอามาทำไม Infinity
เออนั่นสิ กูอยากรู้เหมือนกันทำไม
ไม่ต้องเล่นมันละ ไอ้พวกมีของเจอกู
ตูด X Speed
เฮ้ย มันเข้าเข้าเขาฆ่าเขาฆ่าวัว
โซโซ Speed X โซ Speed X มันทำอะไรได้วะ
โซสปีดวิ่งบน soul sand ไวเร็วจะจัด
แล้วเอามาทำไมอ่ะ
ใช่เอามาทำไม
เอาทำไมอ่ะ เอ้ยใครมีมีนี่มั้งวะ ไอ้ นี่ไงเจอแล้ว
ผมได้แต่ Efficiency X อะผมไม่ได้หนังสืออะไรเลยอะ
ไม่มีขนขนไอ้นี่เลยเหรอไม่ใช่ขนดิ ขนอะไรวะ
ฮ่าฮ่าเคียวศักดิ์สิทธิ์
อยากได้เพชรอีกสี่ก้อนจังเลย
อยากได้ ใครใครมีนี่มั่งอ่ะไอ้อะไรวะไอ้ไอ้นั่นอ่ะไอ้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอ้
อยากได้ทุกอย่าง เฮ้ยวัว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 
นั่นอ่ะ
ไอ้โหล อยู่ไหนกันนะอยู่ไหนอะ
string อ่ะ string อ่ะ string อ่ะ
อยู่ไหนวะ
อยู่ในที่ฉัน
ไม่ต้องกดไว้ต้องเกิด
บอสมีมี string ไหมบอสมี string ไหมอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่แม่ง
จีบอสมี string ไหม
กวน
ตาย
เฮ้ย
หัวแตก
ไม่มีไม่มีพี่ไม่มีไม่มี
เฮีย string อ่ะอยากได้ string นี่เฮีย เขาจะเปิดแล้ว เวน
มา
หนึ่งนาทีพีพีเปิดครับทุกคน
กูเตรียมหนีแล้ว
ผมมีเคียวระเบิด
กูก็มีไอ้เหี้ยแต่ว่าเขาไม่ให้ใช้นี่เขาแบนนี่
ใช่เหรอ
เอาแพ้แล้วเหรอ
แม่นเหรอ
เออดิ
แบนดิมัน เออทิ้งไปแล้วไอ้เหี้ยทิ้งไปไหนวะเหี้ยใครเก็บไปแล้วไม่รู้ไอ้เหี้ยเฮ้ย
แบนไหมสรุป
ได้ แบนดิเขาพูดอยู่ว่าเขาเขาเป็นหน่วยจับจับโจรอยู่เขาพูดอยู่เก็บไว้ตรงในในในช่องก็ได้
พี่
โอ้โหชิบหายแล้วกูเผลอ
ไม่อยากได้อยากได้ลูกธนูอีอยากได้ของทำธนูมากเลยเฮ้ย
ใช่มีธนูเนี่ยไม่มีลูกไม่ไม่มีลูกธนูเนี่ย
วัวอยู่ไหนวะ
มีทั้งพัดมีทั้งเฟรมมีทั้งไอ้เนี่ยกูยิงทีเดียวกระเด็นเลยอ่ะ ขุดลงเหมืองได้ไหมเนี่ย
อีกว่าไง
เฮ้ยลง
โอ้ Efficiency X อีกแล้วไม่อยากได้เลย
ไม่มีลาพิษเลยเหรอไม่มี ในกลุ่มเราไม่มีใครมีลาพิษเลยเหรอ
ไม่มีพี่ผมไม่
ไม่มีเลย
ท้อว่ะ
ไม่ได้เลยอ่ะ
เออมันไม่ได้เลยวะ
Data Pack แม่ง
มีแกะไหมวะเนี่ยเขาปรับให้มอนเกิดปัญหาจริง
เอ้าหมูเกิด
เฮ้ยตีได้แล้วเอ้า
เริ่มแล้วเหรอ
เขาไม่บอกเลยเหรอ
ไวไปไหมอ่ะ
เริ่ม
ไปไหม
เขาพูดแล้วเนี่
อย่างนี้
อ่ะเดี๋ยว
ยเขาพูดแล้วเนี่ย
เขาบอกอยู่เขาบอกอยู่
ผมไม่ผมไม่ได้เปิดไลฟ์
ไปไหมอ่ะ
คงต้องเชิงซะหน่อยละไอ้พวกเนี้ย
แตกหนึ่ง
งงเลยเดินมาฟาดเลยอะ
ได้เหรอแต่หนึ่งเลยเหรอบอสเฮ้ยเอา
เอาเอาเอา
ลา
อุ้ยเดี๋ยว
เคียวมีคนใช้เคียวมีคนใช้เคียว
อ๋ออ๋ออ๋อ
หนึ่งสองสามสี่
แบนเคียวไหมหรอ
ซีซั่นนี้ชนะแน่นอนวะ
เอ้าทำไมเขาใช้เคียวอ่ะ
เดี๋ยวซอนแม็กเล่นเหรอ
ได้เลย
ไม่ใช่นะมีคนนึงอ่ะใครไม่รู้อ่ะ
ใช้ได้ใช้ได้เขาใช้ได้นี่ใช้ได้นี่เขาบอกใช้ได้นี่เขาไม่ได้ด่า
โอเคโอเคโอเค
โอเค เจอกู เอ้ย
เฮ้ยกูมี invisible เก้าวิวะทำไม
โอ้โหใครมันอยู่บนฟ้าแล้วมันยิงทีนทีวะ
ดีจริงๆเลย
เอ้ยกูห ล่อยคนเอาเลย
What the fuck มันไม่ได้เกาะมันของไม่ตกนะถ้าตายอ่ะ
โอ้
อยู่
เชียเฮ้ยอีตัวมีเคียวแม่ง
กูชอบอ่ะ เหี้ยดาบดาบกูแม่งเวอร์สุดเลยอ่ะพูดเลยนะ
อุ้ยเกือบตาย แม่งเอ้ยธนู
เหี้ยดาบกูสุดจังวะ เหี้ยดาบดาบกูก็สุดเลย
ใครไปสู้ได้มีเคียวเนี่ย
ระเบิดนี้ใครใคร
ขอร้องขอร้องเหี่ยวชีเคียวขอร้อง
เออจะกูจะสู้ยังไงระเบิดเนี้ยไอ้เหี้ย
แม่ไอตัวใกล้ๆตายไปถึงสองวิอ่ะ
อยู่ในน้ำไหมอ่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยจะตายเอา
ตัวข้างกูเล่นละ
โอ้
โอ้ยเหี้ยดูใครมันระเบิดอะไรข้างบนวะ
โห ซี โอ ซีดู ซี โอ เขาได้ชุด netherite
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวนี่
อยากได้อยากได้โล่มากเลยอ่ะไอ้เหี้ยเฮ้ยอะไรตีใครตีกูเนี่ย
โอ้ยโคตรเจ็บไอ้หน้าแว่นเลย
เหี้ยเหี้ยจะตายจะตายจะตายเหี้ยเอ้ยเหี้ยเอ้ยหนักไปเท่าไหร่สัตว์เอ้ย มุนตันดาวไอ้ วะ
โอ้ my god
ไอ้เหี้ยตายจะตายเอาจะตายเอา
ผม ผมผมมีเลือดสามแถว
เอา
พี่ไม้เมื่อกี้ผมโอ้โหช่วยพี่ไม้ไม่ได้ว่ะ
ไม่ได้ได้รอดแล้ว
ไม่ ไม่อ๋อรอดเหรอนึกว่า
โอเค
ตัวนั้นมันโหดเกิน
พี่ไม้แตก
โอ้แม่งเอ้ย
ฮ่ายทำอะไรกันนะ
กินแหลกมากเลยอะ
ทำอะไรเหรอ
ลงวัดได้ไว้ซะไอ้เหี้ยลงวัดได้ไว้ซะเนี่ย
ไอพวกมีเคียวเริ่มเล่นเลย โอ้โห
ที่ดาวไม่เกียนจังวะ
มึงปล่อยไปสงครามโลกเลย โอ้โหอีกตัวลอย
ไอ้เหี้ยบอส knockback กูโคตรมีประโยชน์เลย ตีมัน knockback knockback เอาอ่ะกูกูหนีอย่างเดียวอ่ะตอนนั้น
เอามาทำไมวะกระดงกระเด็นเอ็กเนี่ย
เออกระเด็นกระเด็นให้มันโดน border ไงไม่ต้องไปไหนนะ
ไว้ ไม่ต้องเอา
ไม่กระโดดกระเด็นโคตรไกลเจ็บนะเว้ยระวัง
เออ
กระเด็นกระเด็นหนักๆคือตายเลย เฮ้ย
ไม่มีใครตามตามกูแล้วหรอ
คิดอะไรออกแล้ววะแป๊บนึง
เหี้ยใคร
โอ้โห
อะไรสูงสูงขนาดนั้นวะ
พี่ไม้พี่ไม้นี่ผมนี่ผมด้านหลังอ่ะ
ไปไกลๆเลยไปไกลเลยเดี๋ยวเขาว่าเขาโทรกัน
โยโย่มาแล้วครับ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย ซ่อนไหม
อ้าว ระเบิดไม่ได้เหรอทำไมวะ เฮ้ยเหี้ยตะกี้กูตายนะ
โอเคกูรู้แล้วกูเล่นอะไรดิ
ทำไมกูไม่ตายวะ
โอเค
โอ้ถ้ามึงจะระเบิดกันขนาดนี้นะ ฆ่ากูเหอะไอ้เหี้ยเอ้ย
เออมึงระเบิดไป
การฝากด้วย โอ้ยเหี้ย
มีคนมีเกียร์ดรอปไหมหรอ
อ้าวมึงจะอะไรกูตั้งแต่
เอ็นจี
กระดาษลองไปมาก่อนแต่ตัว เฮ้ยมันมา
เฮ้ยกูรู้แล้วกูทำอะไร
กินได้จริงอ่ะ
ขึ้นมา อ้าวตกไปเนาะ
บินไปใต้เหี้ย อยู่ใต้น้ำโอเคเหมือนกันแหละ ระเบิดมันไม่ค่อยไม่ค่อย
ไอ้ระเบิดโคตรเหี้ย
ปกติละ
แบบตอนแรกไม้อย่างดีเลยเฮ้ย บินไปใต้แบบ
พี่พีมาว่ะพี่พีมา
เออเมื่อไหร่กูจะตายเนี่ยตายเถอะ
บินไป
ไอ้ยตานั้นมันเป็น spectator ปะ
เฮ้ยมันมีคนมันมีคนไม่นอกแบ็คด้วยเนี่ย
Netherite ไม่ knockback
โอ้โหโอ้โห
โอ้ยแตก
เฮ้ยนี่ขนาดกู
ระเบิดแตกใครยิงระเบิดวะ
ไอ้เหี้ยแม่ง
เอาพี่พีตาย
เล่นระเบิดได้ไงอะ
กูมีความพยายาม
พี่ไม้
ใครยิงระเบิดอ่ะพวกมันที่แบบ
กูจะเป็นตัวแทนพวกมึงไงตัวแทนโลก
เนี่ย
กูมีแผนอยู่
พีเคโดนระเบิด
เนี่ยมันก็ได้ก็คือกันมันเป็นกูก็ทองคนเดียววะนะ
ไหนคือตรงกลางวะ
พี่เอิร์ธพี่เอิร์ธทำอะไร
โอ้ โหระเบิด
โอ้ระเบิด
ที่ไหนเนี่ย
คนมันไม่มีต้องทำเนี่ยน้อง
ตายแล้ว
เหรอ
ไอ้เหี้ยระเบิดก็น่าหีอ่ะ
ไม่ ผมไม่รู้ไงผมไม่ได้ยินว่าเปิด พี วี พี แล้วผมเดิน ผมเดินกำลังจะทำชุด netherite อ่ะโดนตีตายเลย
ไม่มีของเลยอ่ะมันเล่นเล่นยากอ่ะไอ้เนี่ย
ดูดิแม่งสกายเบสแล้วแม่งก็นะแม่งก็ยิง
ไอ้เหี้ยไม่มา
ระเบิด
เออมัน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 กูรู้สูตรแล้วไงเนี่ยกูจะเล่น
แน่เลยไม่เลยกะ
skybase ตรงกลางแล้วไอ้เหี้ยไอ้พวกนี้มันไอ้พวกไอ้พวกนี้มันเล่น skybase กัน
พี่ บนหัว
ไม่มีทีมให้ให้ด่ากูเลยกากลง
สูงสูงอะพี่สูงสูงด้านหลังอะ
พี่ไม้เห็นพี่เอิร์ธไหม
อย่าอ้างไอ้ที่เล่นกากอยู่แล้วอย่าอ้าง
ไปไปไกลไป
เฮ้ยไม่
บล็อกหมดอ่ะ
กูกูวอล์กหมดแล้วเพื่อนมีแต่ตัวและหัวใจตอนนั้น
แค่กูอยากไล่ไอ้ระเบิดแค่นี้มั้งวะ
โอ้เมื่อกี้ดาบผมคาร์ฟเอ็กกูจะได้ว่ะ
ของกูอ่ะกูตีกูว่ากูได้เลย ข้างบนนั่นเถื่อน
แล้วข้างหน้ามันจะเยอะเลย
แต่ยังไม่
เดี๋ยวทำไม spectator ปล่อยระเบิดเมื่อกี้ฉันเห็น
พี่ไม้พี่ไม้มีคนสกายเบสอยู่ไหมเอาซอยสอยได้ไหม
ไอ้เทเจียนของดีมากเลยอ่ะ
ถือสอย
พี่มันพี่มันเข้าใจนี่แน่ว่ะ
ที่อยู่ข้างบน
โอ้ยเยอะเยอะ
ไอ้เทเทของดีจัดเลย
นี่กูเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ยสงครามโลกเหรอ
เออ
ทำไมกูไม่ได้อะเขาแบบ
แต่เมื่อไหร่
เฮ้ยโคตรแรงอ่ะ
ไปไป
แรงแรงระเบิดแรงมาก
โอ้ยประมาทอีกแล้วอะแก
ไอ้ข้างบน
มา ฟาเกอร์
อยู่แล้วมันมันไอเนี้ยมันดีอ่ะมันสั้นเลย
เออยังรอดอยู่อ่ะ
ยงคงกระพันไม่นานหรอก
เฮ้ยความหวังว่ะ ไอ้ต่อขึ้นสูงสูงได้ป่าวะไม่ได้
เวลา
ขอของเฮ้อะไอคนวินเนี่ยกูขอของเฮ้อะ
เออแตกแล้วมั้งไอ้เหี้ย
กูขอของเฮ้อะสเปค
หน้า
ยืนอยู่ตรงนั้นทั้งวันอ่ะ
กูขอของเฮ้อะ ขอของเฮ้อะ
มีวัวหนึ่งตัวคู่ใจ